เราอยากให้น้องๆรู้ว่าการที่เราให้เลือดให้ชีวิต มันก็คือฮีโร่ถูกไหมคะ ดังนั้นเนี่ยมันโครงการนี้ก็เลยเกิดขึ้นมาอยากให้น้องๆทุกคนเนี่ยสามารถเป็นฮีโร่ได้ด้วยการมาบริจาคเลือดนะคะ เป็นประจำสม่ำเสมอค่ะ
ขออนุญาตถามผอหน่อยนะคะ สถานการณ์
ผู้ช่วยผู้อำนวยการค่ะ เดี๋ยวผอลงมาพี่โดนปลด
สถานการณ์ความต้องการใช้โลหิตของประเทศไทยปัจจุบันเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างคะ
สถานการณ์ของโลหิตในปัจจุบันนะคะ ขออนุญาตพูดก่อนนิดนึงว่าศูนย์บริการโลหิตมีหน้าที่ในการจัดหาเลือดทั่วประเทศ ทุกโรงพยาบาลสามารถจัดหาเลือดรับบริจาคได้เอง แล้วก็ใช้ภายในโรงพยาบาลเท่านั้น ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยมีหน้าที่ support เลือดที่ไม่เพียงพอให้กับทุกโรงพยาบาลนะคะ สถานการณ์ตอนนี้มีการเบิกเลือดเพิ่มมากขึ้น สอง เท่าจากที่เคยเบิก ปกติเบิกประมาณ สี่พัน ถึง ห้าพัน ยูนิตเท่านั้น ปัจจุบันนี้เมื่อวานเมื่อเช้าดูเนี่ยนะคะประมาณ แปดพัน ยูนิตแล้ว ถามว่าทำไม ก็เพราะว่าเหตุการณ์หลาย ๆ เหตุการณ์ แล้วก็ยังจะเกิดช่วงปีใหม่ด้วยนะคะ ทุกโรงพยาบาลก็จำเป็นต้องสำรองไว้เพื่อให้ใช้ได้ทันท่วงทีค่ะ
เพราะด้วยสถานการณ์ที่ในประเทศมันค่อนข้างมีความต้องการของเลือดมันเพิ่มขึ้นมากแค่ไหนแล้วเพียง
เพียงพอไหมครับ
เอ่อ
พออะไรอย่างเงี้ย
จะถามว่าเพียงพอไหมลองอดูนะคะว่าประชากรประมาณ หกสิบหกถึงหกสิบเจ็ด ล้านคน มีผู้บริจาคโลหิตเพียงหนึ่งล้านหกแสนคนเท่านั้น ดับเบิลยู เอช โอ เขากำหนดไว้ว่าทุกประเทศควรมีผู้บริจาคโลหิตประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนประชากร เรามีแค่ หนึ่งจุดหก เท่านั้นไม่เพียงพอค่ะ เพราะสถิติควรจะมี สอง ล้านคนถึงจะเพียงพอในการช่วยเหลือผู้ป่วยในประเทศค่ะ
แสดงว่าไม่ว่าคือถ้าเป็นสถานการณ์ปกติก็ไม่พอเหมือนกัน
ก็ไม่พออยู่แล้ว
ไม่พออยู่แล้วค่ะจะทำให้พอได้อย่างไร
อืม
เนื่องจากเรามีสถิติอีกค่ะว่า หนึ่งจุดหนึ่งหก ล้านคนนั้นเป็นผู้บริจาคโลหิตเพียง หนึ่ง ครั้งถึง หนึ่ง ล้านคน
อ๋อ
นะคะ สอง ครั้งสามแสน
อืม
สาม ครั้ง หนึ่งแสนสาม และบริจาคโลหิต สี่ ครั้งต่อปีอย่างที่น้องบอก มีเพียง เจ็ดหมื่นสองพัน คนเท่านั้น เราเพียงต้องการรณรงค์ให้คนบริจาคโลหิตเพียงปีละหนึ่งครั้ง plus ค่ะ บริจาคเพิ่มอีกหนึ่งครั้ง รับรองเพียงพอแน่นอนค่ะ
อ่าอยากให้พี่แจ็คกี้เชิญชวนอยากให้ทุกคนมาร่วมบริจาคโลหิตหน่อยค่ะ
ครับ ก็อยากจะขอเชิญชวนทุกๆคนนะครับ โดยเฉพาะน้องๆวัยรุ่นนะครับผมนักเรียนนักศึกษามหาลัยทุกๆคนนะครับผมที่ยังสุขภาพแข็งแรงอยู่นะครับผมอยากจะเชิญชวนมาร่วมบริจาคโลหิตกันเยอะๆนะครับผมเนื่องด้วยสถานการณ์ช่วงนี้เนาะแบบว่าเจอหลายๆอย่างมีเอ่อคนที่จะต้องการเลือดเพิ่มมากยิ่งขึ้นอย่างเงี้ยก็อยากจะให้มาช่วยๆกันนะครับผมบริจาคโลหิต บริจาคโลหิตช่วยคนอื่นด้วย แถมยังช่วยให้สุขภาพเราดีขึ้นด้วยครับฝากด้วยครับ
ก่อนก่อนที่จะบริจาคนี่ต้องเตรียมตัวมาอะไรยังไงบ้างคะแล้ว
ก็พักผ่อนให้เพียงพอครับผมแล้วก็ เอ่อเต็มใจ ครับ
เดี๋ยวใจ
เต็มใจไม่ต้องกลัวเข็มจริงๆที่นี่บริการดีมากที่เคยมาบริจาคแล้วแล้วก็รู้สึกว่าการมาบริจาคโลหิตที่นี่ก็เป็น อีกหนึ่งทางเลือกที่ดีเนาะเพราะว่าที่นี่ก็เป็นเหมือนศูนย์กลางที่ช่วยกระจายเลือดไปให้กับหลายๆโรงพยาบาล
โอเคค่ะ
โอเคขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณค่ะ ผู้ช่วยผู้อำนวยการกรุณาใส่ชื่อให้ถูก
ขอบคุณครับ
ไม่
ด้วยนะตัวเอง
อ่าโอเคครับผมครับ
ไม่ใช่พรุ่งนี้อยู่มาฉันโดนปลดไปอยู่ไหนแล้วก็ไม่รู้